สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 689 เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 แต่ขาดส่ง 3 เดือนแล้วกลับไปเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และมีการทวงถามเงินสมทบของมาตรา 39 อยู่ต้องจ่ายไหมคะ คุณไปดูให้ชัดๆนะครับว่า ขาดส่ง 3 เดือน แล้วความเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 สิ้นสุดลงจากการขาดส่ง 3 เดือนก่อนที่จะมาเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 จริงหรือไม่ ถ้าจริง คุณไม่มีหน้าที่ต้องจ่าย เพราะถ้าขาดส่ง 3 เดือนครับ ถือว่าความเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นั้น ได้สิ้นสุดลงตั้งแต่เดือนแรกที่คุณขาดส่งแล้ว เมื่อสิ้นสุดลงตั้งแต่เดือนแรกที่ขาดส่งแล้วก็เท่ากับว่า 3 เดือนที่ไม่ได้ส่งเนี่ย คุณไม่มีสถานะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ดังนั้นไม่ใช่ผู้ประกันตนไม่มีหน้าที่ต้องนำส่งครับ แต่ถ้าหากว่าคุณนับไม่ดีครับ คุณคิดว่าขาดส่ง 3 เดือน แต่จริงๆ คุณไม่ได้ขาดส่ง 3 เดือน แต่ความเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ของคุณเนี่ยได้สิ้นสุดลงเนื่องจากการมาเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 เพราะเมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 อยู่ แล้วคุณเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ความเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 จะสิ้นสุดลงทันทีครับ สิ้นสุดลงเมื่อไหร่ สิ้นสุดลงเมื่อวันที่คุณไปเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ดังนั้นครับ ถ้ามีการค้างส่งอยู่ ก็เท่ากับว่า 1 เดือนหรือ 2 เดือนที่ค้างส่งนั้น คุณมีสถานะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 อยู่ ความเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ไม่ได้สิ้นสุดลงตั้งแต่เดือนแรกที่คุณค้างส่งเหมือนกับค้างส่ง 3 เดือนครับ แต่สิ้นสุดลงณวันที่คุณกลับไปเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และถ้ายิ่งเป็นกรณีที่เป็นการหักเงินผ่านบัญชีด้วยแล้วเนี่ยครับ เมื่อคุณเปลี่ยนสถานะจากมาตรา 39 เป็นมาตรา 33 ประกันสังคมจะไม่สามารถหักเงินจากบัญชีได้ ทำให้คุณค้างส่งอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นครับ สรุปนะ ถ้าความเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ได้สิ้นสุดลงเนื่องจากการค้างส่ง 3 เดือน สิ้นสุดลงแล้ว แล้วค่อยมาเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 คุณไม่มีหน้าที่ต้องส่ง เพราะถือว่าความเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ได้สิ้นสุดลงตั้งแต่เดือนแรกที่ค้างส่งแล้ว สิ้นสุดลงแล้วไม่ได้เป็นผู้ประกันตนตั้งแต่นั้นแล้ว จึงไม่มีหน้าที่ต้องนำส่งตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แต่ถ้าความเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 สิ้นสุดลงด้วยการมาเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มีโอกาสที่คุณจะค้างส่งครับ เมื่อค้างส่งก็ต้องไปส่งย้อนหลังในส่วนที่ค้าง ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถาม แล้วพบกันใน EP ถัดไปครับ สวัสดีครับ